สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมอบง่ายๆนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่าน่ากินมากๆนะคะ นั่นก็คือ เค้กโยเกิร์ตหน้าไหม้ นี่ หน้าไหม้นะทุกคนเหมือนกับ Basque burnt cheesecake เลยนะคะ แต่ว่าใช้วัตถุดิบที่หาง่ายมากนะคะ 3 อย่างเท่านั้นทุกคน ชิมกันเลย เนื้อเนียนเหมือนคัสตาร์ดเลยนะคะ ไม่หวานด้วยนะทุกคน เป็นแบบว่าเค้กสุขภาพนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเติมหวานเนี่ยก็เติมได้นะทุกคน แต่อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมโยเกิร์ตนะคะ วันนี้ใช้โยเกิร์ตเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเค้กโยเกิร์ตเนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วย ไข่ไก่นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ด้วยตะกร้อมือ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จนเนียนเลย พอเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ ส่วนผสมแบบแค่3อย่างนะคะ เราก็จะใช้พิมพ์นะคะ พิมพ์กลมนะคะ วันนี้รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันค่ะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 35-45 นาทีนะคะ ให้ลองสังเกตดูตัวหน้าของขนมนะคะ ให้มันไม่ไหม้นะคะ ตอนนี้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็นำเข้าพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ